มึงท่านั่ง <laughs> รอป๊าป๊าเหรอครับ Bobby ป๊าป๊าอู้ป๊าป๊ามาแล้ว ไปดูซิใช่ไหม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  ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไง ป๊าป๊ามาแล้วนี่ไง เออเจ็ดตักตักตัก
Je hebt kokos, limoncello en yoghurt.
โอ้ อุ้ยบานหก <laughs> มีแตะของเล่นเต็มอยู่เลยโอ้ยเก็บก่อนนะคะ รกมากเลยเนี่ย เลี้ยงหมาก็อย่างนี้แหละ Have ice cream ไอศครีมไอศครีมวันจะกินไอศครีมไอศครีมไอศครีม พี่น้อง สามทุ่ม สิบสี่สิบสามนาที สิบสี่ซะ พากันอยากกินไอศครีมมึงนะ พ่อไงไปซื้อไอศครีม What is it?
Dit voor mij.
Die van jou? อันนี้ของเพิ่นว่าซันเดย์เพิ่นว่า มันมืดจังหน่อยได้จ้ะบ่ได้เปิดไฟ โอ้ย โอ้ย thank you ขอบคุณค่ะ อืม ได้ไอศครีมแล้วอุ้ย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 จะกินด้วยไหมเนี่ย มีใครจะกินด้วยไหมเนี่ย มีใครจะกินกับมามี่ไหมเนี่ย มีใครจะกินกับมามี่ไหมเนี่ย กินกับมามี่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหไอศครีม อร่อยจังเลย ไหนลองลองลองสิ อร่อยไหม โส อร่อยนะเนี่ย
Waar is het televisieapparaat?
โอเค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 เดี๋ยวมามีมานี้จะเอาช้อนใหม่
Nun?
<laughs> Ja.
Waar is de remote?
Even wachten. Even wachten.
Nou, dan heb ik een hekel aan.